สวัสดีครับทุกคน มาพบกับ เรากันอีกแล้วใน channel รีมเลิฟพิลัสค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นซีรีส์ใหม่ของเราใช่ไหมล่ะเป็นซีรีส์ที่ตัวอย่างแต่เมื่อก่อนแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนนี่อะไรนี่ก็ปรับเล็กๆลงเลยนะคะ เพื่อไม่ใหญ่มันนอนจอนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น แคมป์ของที่พ่อเธอได้สร้างเอาไว้นะคะ เฮ้ยไอ้ออกมาสิเดี๋ยว ขอใส่ต้นไม้เป็นพวกแบบนี้ก่อนนะคะแป๊บนึง โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยเอ้ยเด็กๆเด็ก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  ตัวอย่างนะตัวอย่างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แคมป์นะคะแคมป์เล็กๆเนาะที่พ่อนาง ซื้อไว้นะคะ โอเคค่ะตอนนี้นางอยากอาบน้ำมากโอเคเดี๋ยวจะให้นางอาบน้ำเฮ้ยไปอาบน้ำดีกว่า ฮ่าเย็นสบายเย็นสบาย โอเคคนรับจ้างก็เลยมานะคะก็เลย ลาร่าก็เลยมาบอกว่า ฆ่าจริงๆไม่ใช่แหละฆ่าจริงๆบ้า ก็ ขึ้นมาได้หน่อย ฉันเข้ามาเลยค่ะ คนรับใช้ครับคนรับใช้ คนนายจ้างของลาร่าครับ อ๋อเหรอเข้ามาสิ ก็นางเป็นคน นางก็ เอ้ยเป็นพ่อดีกว่าเนอะ เป็นพ่อดีกว่า พ่อนางชื่ออะไรดีมันเราแบบมา น่าสงสารนะคะนั่นก็คือตัวอย่างที่เธอได้ดาราได้วางแผนไว้นะคะ ชื่อสา คุณพ่อชื่อสาหร่ายนะคะ เป็น ราชานะคะ เนาะใช่ไหมใช่ไหมราชา อันนั้นไม่ใช่นะคะคนละคนเนาะ เป็นคนละคนก็ผิดที่ตัว ใส่ จริง นี่นะชุดเจ้าชาย โหชุดเจ้าชายอะไรเป็นแบบนั้นเนี่ย นี่ชุดเจ้าชายก็ต้องเป็นแบบนี้สิเว้ย เป็นคนรับจ้าง เฮ้ยคนรับจ้างแต่อันนั้นก็เป็นพ่อนะคะเพราะว่า ดาราจ้าง เจ้าชายนะคะมาฆ่าเนาะก็เป็นลูกสาวของเธอนะคะ ก็ตอนนั้น พระราชาตัวจริงตายแล้วแต่ พระราชาได้สร้าง ตัวตัวเองมานะคะก็เอาชีวิตใส่เนาะเธอก็ได้เสียชีวิตนะคะ โอเคเนาะใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แหละเราพูดเล่น ใช่อยู่แหละแต่นางมาอยู่กับ พ่อแม่เธอตายแล้วนะคะ แต่ คนนี้สาหร่ายก็เลยมาเลี้ยงให้นะคะกับโซเฟียเนาะโซเฟียเนี่ยก็เป็นเจ้าหญิงนะคะ แต่เธอไม่ได้ กำเนิดหมอนข้างมานะคะ โอ้ ปวดฉี่จะแย่อยู่แล้วเลยไม่ได้เล่นสักที ความอาบน้ำ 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 โอเค นะคะเขาจะ คุณพ่อบอกก่อน พวกเขาว่าก่อนจะตายเดี๋ยวต้องดูแล My God my God my God my God ลูกมาไม่ได้อะทำยังไงดี ให้ลูกอยู่คนเดียวนะคะ เนาะ โอเคนะคะก็ จะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคนรับใช้นะคะเพราะว่าเจ้าหญิงเนี่ย นี่นะคะก็จะเป็นลูกของนางนะคะก็อันนี้ก็ เป็นแบบให้ดูแล ร้านนี่ค่ะพวกอันนี้พวกนี้ โอเคเนาะก็จะเรียกว่าคุณหนูนะคะคุณหนูคะเดี๋ยวทำอาหารให้นะคะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวสร้างห้องแบบ พวก อาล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 า อาลาลาอาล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 ามันคืออะไรฮะ ว่ามันคืออะไรอาลาลาลาเนี่ย อาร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 า โอเคเดี๋ยวสร้างก่อนไม่เสียเวลาไม่สาเวลา โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นคอมของพวกเรานะคะก็เล็กๆเนาะอันนี้เหรอมันเล็กๆเนี่ย มันว่าเป็นเล็กๆแล้วกัน คุณหนูคะ กลับบ้านไป ก็จะเป็นคนรับใช้นะคะ เอาไว้อบอุ่นอบอุ่นเนาะ เพราะว่าบ้าน พ่อเธอเนี่ยยากจนมากๆนะคะก็เป็นซีรีส์ใหม่ของเรานะคะเป็นซีรีส์
เข้ามาตอบ
โอ๊ย ซีรีส์ คือข้อหน้าซีรีส์เจ้าหญิงน่าสงสารนั่นเอง นี่ มาเฟีย เธอทำกับข้าวเสร็จแล้ว บอกฉันนะเดี๋ยวฉันต้องไปทำงานต่อแล้วจ้ะ แล้วล่ะจ้ะ จ้า
KONGKP 2547
วันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย ในตู้เย็นก็เราชอบตู้เย็นเป็นไม้ๆอะมัน น่ารักคุกคิกขทุงขดิงดีขดุงขดิง คืออะไรขดุงขดิงอะขดุงขดิงอะ คืออะไรอะไรคือ อะ เออ รู้สึกดีเนอะ โอ้ย เอามาคุยกับพ่อแม่ดีกว่าเนาะเพราะว่าแม่ เธอยังไม่ไปนะคะวันเดี๋ยวมีชีวิตสวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้ะก็จะจบคลิปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ